ว่านลูกไก่ทอง ตามคำบอกเล่าของผู้ที่ชอบสะสมเล่นว่าน มีความเชื่อว่าบางคนที่ปลูกว่านนี้แล้ว ถ้าหากเจ้าของได้ยินเสียง หรือฝันเห็นลูกไก่ร้องจิ๊บจิ๊บแสดงว่าเจ้าของกำลังจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเงินทองในเร็ววันนี้ค่ะ แต่บางครั้งถ้าหากดูแลและเลี้ยงดีๆแล้ว ว่านลูกไก่ทองนั้นนะคะ ตามวิถีของว่านก็ไม่จำเป็นต้องรอให้ได้ยินเสียงไก่ก่อนก็ได้ค่ะ เพียงแค่มีเลี้ยงไว้ในบ้าน ให้ความรักและเชื่อว่าเขาจะช่วยเราได้ เขาก็จะช่วยเรียกลูกค้า เรียกเงิน เรียกทอง เรียกโชค เรียกลาภ และสิ่งที่ปรารถนามาให้เราแน่นอนค่ะ เพราะเหตุนี้นี่เองนะคะ ใครที่รู้จักเคล็ดลับนี้ ทุกคนที่เลี้ยงจึงมักหวงแหนยิ่งนัก